สวัสดีผู้ติดตามเพจที่นี่ป่าซางลำพูนทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2567 ครับ ตอนนี้ผมอยู่จุดสูบน้ำระบายน้ำลงน้ำกวงครับ ที่สวนกาญจนาภิเษกร9ครับ อันนี้ก็เป็นปากทางเข้าบ้านลุกครับ ก็เป็นน้ำเหมือง ถึงสองตี้นะครับ ตั้งกลางก็จะเป็นของกาญจนาภิเษกร9ครับ แล้วก็ตั้งข้างถนนกอง ที่ดินนั้นนะครับ ก็จะมีน้ำเหมืองที่จะไหลไป ลงน้ำกวงครับ ตอนนี้ช่วยเร่งระบายกันอยู่ครับ ทางหน้าก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านลุกครับ ถึงซ้ายถึงขวา ทางหน้าก็จะเป็นต้นผึ้งป่าเศร้าป่าขามครับ หลายหมู่บ้าน เห็นว่าน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างเลย ก็ได้เอาโดรนมาถ่ายภาพมุมสูงเพื่อ เก็บข้อมูลไว้นะครับ ว่า เคยมีน้ำท่วมในปี 2567 นี้ครับ ถนนเส้นลาดยางนะครับ ก็จะเป็นถนนสันเมืองเหนือครับ ถัดมาก็จะเป็นอ่างน้ำของสวนกาญจนาภิเษกครับทางลูกรังนั้นครับก็จะขั้นกลางระหว่างอ่างน้ำแล้วก็น้ำเหมืองที่จะไหลลงน้ำกวงผ่านหน้าวัดศรีบุญยืนครับ ที่มุมโค้งนะครับบ่ใจเป็นแม่น้ำครับ นี้เป็นน้ำเหมืองที่ล้นตลิ่งครับ น้ำเหมืองจะไหลลอดปื้น ทางสันเหมืองเหนือครับทางซ้ายนะครับที่น้ำไหลเรื่อยๆนะครับ มันจะไปพดโรงพยาบาลลำพูนครับ ที่หันตั้งหน้านี้ครับ บัดใจเป็นน้ำเหมืองเนอะมันเป็นถนนครับ มันเป็นถนนแถมฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นฝั่งตะวันตกนะครับ ฝั่งขวาเป็นฝั่งตะวันออกครับ และทางกลางนี่ก็จะมีน้ำเหมืองน้อยๆนะครับ น้ำเหมืองน้อยๆอยู่ ที่บ้านอยู่ทางกลางนี่นะครับ ไหลไปเรื่อยๆตั้งหน้าก็จะเป็นบ้านลุกครับ วัดบ้านลุก บ้านป่าขามครับ จะเห็นว่าน้ำมันท่วมเป็นบริเวณกว้างเลยครับ ไหลมาจาก หนองจังคืนครับ ไหลมาจาก หลายที่หลายตังทั้งสารปีห้องนะครับ อันนี้ที่หันนี่ก็จะเป็นฝั่งทาง เชียงใหม่ครับ ถือว่าหมอกควันจะลงในช่วงแมลงนี้ครับ พอในกบบางไข่หันไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับทางลุ่มนี่ก็เป็นหมู่บ้านบ้านลุกครับ พอน้ำท่วมทางฝั่งตะวันออกนี่นักขนาดครับ พอเป็นบริเวณกว้างเลย แล้วก็ตั้งหนองจ้างคืนนะครับ เห็นว่าน้ำก็ยัง ค่อยๆไหลมาอยู่นะครับ แล้วก็ยังเลิกอยู่บางที่ก็ ถึงหัวเลยก็มีนะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มนะครับ นะค่อยๆถ่ายไปพอนะครับ เครื่องสูบน้ำก็เดินตลอดนะครับ นี่เปิ้นเอามาเพิ่ม นะครับ ผมจะไหลปิกมาครับ ก็หมู่บ้านสองข้างตาง หนักสุดก็จะเป็นฝั่งตะวันออกนั่นแหละครับ ตางหน้าก็จะหันเป็นน้ำเหมืองก้า สวนไฮ่นาก้า สวนลำไยก้านะครับ วัดป่าเส้า วัดต้นผึ้ง มีหลายๆ วัดนะครับ ตี้อยู่ถนนสายเก๊ายางนะครับ มาแถวๆ อุโมงค์นะก็จะมีน้ำขังอยู่นะครับ ตี้หันไก๋ๆ นะครับ มาจากอุโมงค์นะครับ นี่ไหลปิ๊กมา จะมาตางถนนเลี่ยงเมืองละปูนครับ ถนนสายต้าจักรเหมืองง่าครับ ออกมาตี้เก่าตะกี้ ถ่ายหื้อหันชัดๆ แหมกำนะครับ นี่ปิ๊กมาตี้เก่าตะกี้นะครับ เดี๋ยวจะหันว่าน้ำตี้ไหลข้ามถนนมานี้นะครับ มันจะเข้ากลางต้งก่อนครับ